สอนธุรกิจหมูหันฟู้ดทรัคครับผม <laughs> สวัสดีพี่ เนี่ยมากินหมูหันพี่
เฮ้ย ของซื้อของขายน้อง เอากี่ตัว
สิบแปดพี่สิบแปดพี่ <laughs> อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งไปโอ้ยดูดูสิครับผมโอ้โห
หนักไหมหนักไหม
หนักพี่อุ้ยน่ากินน่ากินนะ ไป โคตรอร่อยเหมือนไปกินที่ร้านเลย นี่
โอ้ โอ้ย
อืม
เฮ้ยไอ้แบงกี้มองงง
อืม
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
จะดูเดือดไปไหนวะเฮ้ยแบงกี้
เออ
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food นะครับ ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับและก็ได้ข่าวคราวแว่วๆมาครับว่าพี่เสกหม่อมถนัดแดกเขาจะมาเอ่อเอารถฟู้ดทรัคอะรถฟู้ดทรัคหมูหันของเขาอะเขาจะมาจอดอยู่ที่พัทยาครับคุณผู้ชมผมก็เลยแบบว่า ไม่เจอพี่เสกนานแล้วคิดถึงพี่เสกยังไงก็ไม่รู้นะครับผมเลยรู้สึกว่าอยากแบบว่าไปสอนธุรกิจร้านค้าเขาสักหน่อยนะครับผมสอนธุรกิจหมูหันฟู้ดทรัคครับผม <laughs> พี่เสกเนี่ยเขาจะมาตั้งฟู้ดทรัคที่ไอสถานที่เนี่ยเป็นประเด็นครับเนี่ยมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงคาสเทโลดิเบลาจิโอพัทยาถูกไหมวะชื่อเออผมว่าชื่อนี้แหละ
ตามนั้นแหละพอ
เออตามนั้นก็คือที่นี่แหละครับผมไม่เคยไปเลยผมเคยอยู่พัทยามาก่อนแต่ผมไม่เคยรู้เลยว่ามีที่ตรงนี้ด้วยโอ้วันนี้ก็เลิกงามยามดีเป็นอย่างยิ่งขณะนี้เวลาเก้าโมงเป๊ะๆแน่เลขเก้าเลขสวยด้วยเดี๋ยวเราเดินทางไปนู่นก็จะประมาณสิบโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อไม่การรอช้าครับวันนี้ก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแล้วเราไปเดินทางไปคาสเทโลดิเบลาจิโอพัทยากันครับผมฝากคุณผู้ชมลุย ป๊าดติโทคุณผู้ชมดูข้างหน้านั่นสิครับโคตรใหญ่อะ ใหญ่ไหมโอ้ยใหญ่จริงๆคุณผู้ชมโคตรใหญ่เลยครับโอ้ยไม่เคยมาเลยนะผมอยู่พัทยาไม่เคยมาจริงเค คาสเทโลดิ เบลาจิโอ รถพี่แบงกี้ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยผมว่าพี่แบงกี้แม่งมาด้วยแน่เลยเทสลาคันนี้แม่งของพี่แบงกี้สวัสดีครับพี่
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอาเทสลาพี่มาจอดข้างซีวิกผมได้ไงเนี่ย
เอาจอดหน่อยจอดหน่อยไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ย
ผมสวัสดีครับมาหาหม่อมพี่
มาหาหม่อมเหรอ
ใช่เห็นว่าหม่อมเขามาเอาฟู้ดทรัคมา
เออเหมือนกันเขานัดพี่เหมือนกันเนี่ยเขาจะเลี้ยงหมูหันพี่เนี่ย
จริง
จริงปะเลี้ยงด้วยเหรอ
จริง <laughs> ใช่เขาอะไม่นัดนัดผมมาแต่ผมรู้ว่าเขามา
เอาเหรอ
ผมก็เลยมาหาเขา
อ๋ออันนี้มาเอง
จะมาสอนธุรกิจฟู้ดทรัคพี่
อ๋อสองธุรกิจ
กินกับผมไหมคนคนละห้าตัวคนละห้าตัว
เอาดิเอาดิกี่ตัวเฮ้ยพี่กินสิบตัววันนี้พี่กินสิบตัว
อ๋อเอาเลยพี่ตามสบายสวัสดีครับ เจอข้างในพี่เจอข้างในสวัสดีครับ
เจอกันข้างในเจอกันข้างในครับผม โอเคโอเค
โอ้ยเจอพี่แบงค์ด้วยไม่คิดว่าจะเจอพี่แบงค์ไม่ได้เจอนาน คิดถึงพี่เดี๋ยวเราไปตามหาพี่เสกตามหารถฟู้ดทรัคกันครับคุณผู้ชมแล้วก็คือที่ก็คืออย่างใหญ่อย่างกว้างครับคุณผู้ชมพี่เสกอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับจังหวะนี้ เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมาทำอะไร
สวัสดีพี่ เนี่ยผมตามรถพี่มาเห็นพี่บอกว่ามีอีเวนต์เนี่ยมากินหมูหันพี่
เฮ้ยของซื้อของขายน้อง
ผมจ่ายตังค์เดี๋ยวผมหักเงินเดือนตากล้องเอา
วันนี้มันจะกินกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ย
<laughs> จ่ายตังค์กินตัวเดียว
เอาเอาเลยไหม
โอเคพี่เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยได้ครับ
มา แดกทั้งไม้เลยไหม
มันกินไม่ได้พี่ไม้อ่ะ
เอานั่นไงก็เสร็จแล้วหนึ่งไง
โอ้ยนี่เสร็จแล้วคุณผู้ชมดูดิ
หอมไหม
อุ้ยนี่คือหันเสร็จแล้วไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ารถแบบนี้จะหันได้ด้วย เนี่ยคุณผู้ชมฟู้ดทรัคหมูหันนะครับหันกันแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับวันนี้หมูหันของหม่อมถนัดแดกเนี่ยรสชาติจะเหมือนกับตอนที่ผมไปกินที่ร้านหรือเปล่า
เอากี่ตัว
สิบแปดพี่สิบแปดพี่
เฮ้ย
<laughs> อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งไป
มึงเล่นนะ
<laughs> ประมาณสักสี่ตัวพอแล้วพี่
มึง หกตัวไปเลยทำลายสถิติ
รถพี่ปกติถ้าใส่เต็มๆใส่ได้กี่ตัวพี่
ยี่สิบ
ขนมาทิ้งได้ยี่สิบตัว
คันนี้นะยี่สิบ
แต่ว่าเวลาพี่ไปออกอีเวนต์เนี่ยถ้าห้าตัวขึ้น
เจ้า ห้าตัวไปแล้วคันนี้ออกเลย
ห้าตัวออกแล้ว
อ่านี่มันมีมีตู้เย็นตู้เย็นไปดูตู้เย็น
ตู้เย็นนี่ตู้เย็น ตู้แช่น้องหมูนะครับผมเชื่อนี่ผมไม่คิดเลยว่ารถคันหนึ่งมันทำได้ขนาดนี้เลยคุณผู้ชม
มันมันทำได้ขนาดนี้
เฮ้ยผมไม่รู้จริงพี่
ต้องใช้ตังค์
อ๋อ <laughs> แล้วปกติเวลาพี่ออกอีเวนต์พี่มีโต๊ะตั้งข้างหน้าให้ลูกค้าอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ที่เขาจ้างเนี่ยเขาก็จะมีมีงานของเขาอยู่แล้ว
ครับ อ๋อมีงานของเขาอยู่แล้ว
เราเหมือนเราไปเสริมเราไม่ได้เป็น catering ถึงขนาดที่แบบมีโต๊ะแบบโต๊ะจีนไม่ใช่
อ๋อ เฮ้ยแล้วผมอยากกินหน้าร้านพี่อย่างเงี้ยผมนั่งนั่งนั่งพื้นอย่างนี้ได้ไหมแบบแบบนั่งนั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่
นี่ไงนี่ฮะ นี่เอ้ยอย่าอย่า อย่าอย่าเกรงใจร้านเขา
ไม่ได้เอาเกรงใจแล้วเขา
อันนี้อันนี้เรามาอาศัย location ร้านเขาร้านเขาระดับหรูอิตาลี
อ๋อ <laughs> เฮ้ยผมชอบแบบนี้ไงแบบ
มึงอย่าทำอย่างนั้นไม่เอานี่ยืนแดกตรงนี้เลย
ชิวๆ <laughs> อ๋อยืนยืนยืนตรงนี้เลยได้พี่นี่วันนี้เราจะยืนกินกันตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม
ครับผม เออเอามาเลยตัวแรกมาเลย
เออ เอาให้หมดร้านมาเลยดิมาเลยดิงั้นมาเลยดิวัยรุ่น มาเลยดิ
ได้แล้ว
ว้ายมาแล้วมาแล้ว
รับเลยรับเลย
เฮ้ยได้กินแล้วเว้ย
เฮ้ยมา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 
ว้าว โอ้ยดูดูสิครับผมโอ้โห
หนักไหมหนักไหม
หนักพี่อุ้ยน่ากินน่ากินนะ
หนักนะ
อุ้ยนี่ชม
อืม
โอ้โห โคตรอร่อยเหมือนไปกินที่ร้านเลย ไม่ต่างกัน
โคตรฟิน อะไรเอาไหน
อะไรอะไรอ้าวจะแดกคนเดียวแล้ว
เฮ้ยไม่เคยกินหูเลย
ผมไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเฮ้ยจมูกพี่มองกันจมูกโคตรเด็ด
จิ้มมาน้ำจิ้ม
จมูกเขาเด็ดเหรอ
ใช่
จิ้มนี่
โอ้โห
โอ้โหแดกหูเลยเหรอ
อืม
ไป อือหือ
หมูโคตรกรอบ นี่รู้สูตรไหมพี่
รู้สึก
เฮ้ยแต่ผมชอบน้ำจิ้มยูซูของพี่เสกมากนะผมว่าอร่อยมาก
เออมันตัดกันดีนะซีฟู้ดมันจะหนักหนักๆเผ็ดๆยูสุนี่ตัดได้เลย
อ่า
ก็เปลี่ยนรสชาติไป
หวาน นี่หูครับผม
ที่นี่เนี่ย หมูหัน แบบตามใจปรารถนาสั่งรถฟู้ดทรัคได้ไปกินที่ร้านได้แต่ถ้าอยู่พัทยาต่อไปนี้เดี๋ยวจะทำหมูหันแบบสเปนมาขายที่ร้านนี้
อืม อืม
ของร้านนี้เลย
หมูหันแบบสเปน
ร้านนี้เลยเป็นการเอ็กแบนกันระหว่าง
เฮ้ย
อืม
ตามใจปรารถนากับ Castello di Bellagio
อ๋อ
ชื่อร้านอะไรนะพี่
Castello di Bellagio
โอ้อันนี้คือถูกต้อง
อ้าวมึงพูดสิ
ต้นคลิปเราพูดอะไรไปวะคาสเทโลดิเบลาจิโอ
เออเหมือนกันแหละไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้พูดชื่อร้านอะไรไปเหมือนกัน
ชื่อร้าน
เออ เอากินเข้าไป
แต่ที่รู้รู้คือปราสาทเนื้อ
อ่าปราสาท
ไงนี่ปราสาท
อืม
แห่งเนื้ออ่า
เนื้อ
อืม
แต่ตอนนี้มีหมูแล้ว
ก็กินแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยกินกันหลายคนโคตรอร่อยคุณผู้ชม
เอออร่อย เนาะเออว่ะ
โอ้โห
โอ้มันก็กรอบเกิน
อันนั้นกินหรืองับ อืม
เอาเลยเอาเลยเอามาเลย
โอ้โห
ตอนนี้สภาพมันหมูกินหมูอ่ะ
เอากินไป
มาเยอะเหรอ
เลย จะมาแล้วพี่
ไอ้นัทกินกินทั้งตัวไหมไม่ต้องสับไหมเอาไหม
เอาเลย
เอาแล้ว
เอาเลยเอาทั้งตัวไม่
เอาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ต้องสับ นั่นแหละเอามา
เอาเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ทาซอสมาคราวที่แล้วมันกินไปแล้ว
เอาเลย
เอาอีกแล้ว
เอาวันนี้เอาอีก
เอาอีกแล้ว
อืมเอากินได้หมดก่อนเฮ้ย
เอาเอาตัวนี้หมดกันไป
โอ้โห นี่
เอาซื้อให้หมดก่อนแต่ว่าไม่มีใครกินกับผมแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่อร่อยจริง
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เอ๊ะ
เฮ้ยมาแล้วนี่
มาเลยเอ๊ะ อย่างแนทต้องอย่างนี้
เขาบอกว่าของแนทนะครับผม
แบงกี้ลองไหมอย่างนี้
เอาให้ไหนก่อนเลย
เฮ้ยคนละตัวดิพี่ไหนๆ
เอาคนละตัว
เออเดี๋ยว
ก็มาแล้ว
เอามาอีกตัวหนึ่ง
คนละตัวเอามา
เออ
เอามาอีก
มามามา
คนละตัว
ตัวหนึ่ง
มาคนละตัว
อืม
เออ เอาเลย
มา
อะไรพี่
เอายัง
แข่งเหรอ
กินเฉยๆพี่กินเฉยๆไม่ได้แข่งไม่ได้แข่ง
เฮ้ยไม่ได้แข่ง
เอาเหรอ
กินเฉยๆ
ยืนได้เฉยเหรอ
มา
เอายัง
เอาพี่มา
แนททำให้ดูหน่อยที่พี่สอนไว้นี่แบงกี้ดู
นี่พี่เสกบอกว่าต้องพับ
นี่
นี่พับนี้เลยนี่
ดู โอ้ อุ้ย
อืม
เฮ้ยไอ้แบงกี้มองงง
อืมอย่างนี้
ศึกษาก่อนศึกษาก่อนเอาเลย
อืม
ยังไง
อืมวันอืม
อืม
อืม ระวังเนื้อผม
โอ้เฮ้ยอืม อืม
เฮ้ยมีน้ำจิ้มเฮ้ยมาหนึ่งน้ำจิ้มก่อน
เอาไหมเอาไหม
คำถามคือ
นี่
ทำไมต้องมายืนตักแดดกินด้วยเนี่ย
เออ
ก็กูบอกให้มึงไปนั่งในร้านมึงก็ไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวพี่
โอ้โห สุดเกิน
แต่ละคน
เหมือนหิวโหยมาจากไหนเนี่ย
กูเปลี่ยนชื่อช่องได้ไหมไม่เอาแล้วถนัดแดกอ่ะกูยกให้สองคนเนี้ย โอ้โห
อืม
ตอนนี้เหมือนเหมือนมาแข่งรายการกินอ่ะ
เออมึงจะแข่งกันทำไมวะ
พี่มีเงินรางวัลให้ผมไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้โห
ไว้ไว้
เดี๋ยวโคตรกรอบ
กรอบจริง อือหื
โอ้ยแดกยันจมูก
อ โคตรดุเดือด
เฮ้ยพี่มันมีเขี้ยว
โอ้ย
กินฟันด้วย
เฮ้ยมันมีเขี้ยวกัดผมอ่ะมันกัดผม
ใช่ดิ มัน มันมันมีเลือดของหมูป่าผสมด้วยเพราะนี่เป็นเป็นหมูที่เราผสมไว้สี่สายพันธุ์
เอาเหรอ เหรอพี่
ตอนนี้
คือผสมพันธุ์หมูเองเลยพี่
ใช่ไม่ได้เอานะ
อ่ะ
กลายเป็นคน
ให้นักวิชาการปศุสัตว์เขาทำให้
นี่พี่ดูแนทมาแนทมึงชอบกินแข่งนี้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
จะดูเดือดไปไหนวะเฮ้ยแม่ง
โอ้ ย
โอ้โหแนท
เดี๋ยวไอ้นี่พี่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
มึงระวังกดไหลย้อนนะมึงแดกอย่างเงี้ยโอ้โหโหดมากแต่ละคนเอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนไหมพักไหมพักไหม
มามา
ร้อนไหม
ไอ้กินมาเท่าไหร่ถึงร้อนตอนนี้
อืมร้อน
เนี่ยเข้ามาในร่มดิเออไปยืนกันทำไมวะ
ไปคุณผู้ชมตอนนี้ทุกคนเข้าไปข้างในกันแล้ว ร้อนไม่ไหวจริงๆเราก็อยากไปแต่เรารับผิดชอบก่อนนะครับกินหมูให้หมดก่อน อืม คือถ้าให้ผมพูดตามตรงอ่ะผมว่าอร่อยกว่าไปกินที่ร้านอีกไม่แต่จริงๆที่ร้านก็น่าจะอร่อยแหละแต่ว่าเราเอามาแล้วเราต้องเก็บภาพนิดนึงไงมันก็เลยแบบเย็นลงนิดนึงแต่เนี้ยคือแบบเขาหั่นเสร็จปุ๊บมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอร่อยมากกินร้อนๆโคตรอร่อยคุณผู้ชมหมูหันอะ เนื้อเน้นๆ กรอบกรอบ อ๋อ
ทำไมเราทำไมเราไม่เข้า
อือหือมันแบบแตกๆอ่ะคุณผู้ชมแตกในปาก
คิดไปนู่นแล้วนะคุณผู้ชม มีคำถามนะ
อืม
ทำไมเราไม่เข้า
นั่นเนี่ยทำไมเราไม่เข้าอันนี้เข้าไปไงไม่ร้อนว่ะ
ใช่
ไม่ครับไปนั่งเย็นๆแอร์เย็นๆสบายๆดีกว่า
รอคำนี้มานานแล้ว ไม่ไหว
แหมกูร้อนเหมือนกันขอโทษกูลืมกูลืมไปเดี๋ยวเราไปกันคุณผู้ชม let's go เรากำลังจะเข้าไปในปราสาทแล้วนะครับผมปราสาทเนื้อนะครับ โอ้โหกรอบไม่พัก ไม่มีอะไรให้ผมกินแล้วเหรอเนี่ยไม่กินไม่มีอาหารกินแล้วเหรอพี่
เด็กเด็ก รอเด็กก่อน
เราเด็กก่อน มีเด็กด้วยเหรอ
เด็กให้เขาเรียกเด็กมาให้
จริงเหรอพี่ เด็กอะไรพี่ เอาพี่แล้วตอนนี้รออะไรเนี่ยพี่รอ
รอหมูมาไง
อ๋อรอหมูโอเคเฮ้ยเดี๋ยวกินต่อเออไม่ต้องยังไม่อิ่มนะครับเราต้องกินต่อนะคุณผู้ชม
Five minutes later.
บ้าง
มาครับผม
เมื่อกี้เรากินหมูหันสไตล์หม่อมถนัดแดกหรือตามใจปรารถนาไปแล้ว
หมูหัน ตามใจปรารถนา ครับ
แต่อันนี้เป็นหมูอบแบบสเปน
หมูอบสเปน
ที่จะมีขายอยู่ที่ Castello di Bellagio ด้วยก็เป็นเป็นหมูที่ทางพี่ทำส่งมาแล้วก็ทางนี้ก็จะมาอบแล้วก็เสิร์ฟลูกค้าที่นี่
ครับ อ๋อ
สูตรพี่เลย
อ่าก็เป็นสูตรของของพี่กับเชฟโจ้เนี่ยเชฟโจ้อ่ะเชฟโจ้มา
ยอด
present หน่อย
เชฟสวัสดีครับ
เออ
เรื่องผม
อ่ะมีอะไรบ้างเชฟ
ครับ
ก็จะมีตัวของ sausage
ครับ
เจียวสเปน
ไม่ใช่หรอกแม่ง
เดี๋ยว
เขาจะมีวิธีการเสิร์ฟอีกนะ
อ๋อ
อ่ะเชฟทำให้ดูหน่อยฮะแบบสเปนทำไงครับ
เป็นยังไงครับ
โยนมารอรอรอรับ
อาจารย์จะตีหน้าใครฮะจะตีหน้าใคร
อาจารย์
ไม่ครับเอามาฝาก
โอ้เป็นไง
เอาจะ ผมปิดหน้าแล้วก็จะปาทิ้งแบบให้มันแตก ของจริงของจริง
ไอพี่ไม่ไม่ใช้มีดเหรอ
ไม่ใช่ครับ โอ้ กระดูกมันจะมันจะนุ่มเพราะว่าเชฟเข้าไปซูวีด้วยลองชิมดู
เฮ้ย ครับ
อ่ะ
อ่ะเชฟ
อ่ะ
กินแบบไหนพี่แบบ
เชฟเสิร์ฟเลยเอาส่วนไหนก่อนฮะ present หน่อย
ขออนุญาตนะครับขาหน้าครับผม
ขาหน้าอ่า
ช่วงท้องนะครับ
อ่าช่วงท้องมาเลยครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับกินได้เลยนะพี่นะ
อ๋อ
เอาเลย
กัดได้เลยเหรอ
เอาเลยครับ จริงๆอ่ะกินหมูสเปนเนี่ย
อืม
เขาต้องใช้มีดใช้ส้อมนะ
เอาเหรอเอา
มันต้องกินแบบยุโรป
แล้วไม่มีใครบอก
เราเป็นคนไทย
ไม่ใช่
เรากินแบบลูกครึ่งไงพี่
เดี๋ยวดิมันต้องกินนี่กินแบบแบบฝรั่ง
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อเอาเรียบร้อยไม่
อ่ากินเหมือนสเต็กอ่ะเออ
ไม่ทันแล้วดิ
มันจะเป็นกลิ่นแบบอีกแบบหนึ่งอ่ะไม่
คนละสไตล์
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช้คำว่าคนละสไตล์
อย่างนี้ไหมพี่
เออหนังมันจะไม่ได้แบบกรอบแบบเหมือนหมูที่เรากินเมื่อกี้นี้
มันจะกรอบบางๆครับคุณผู้ชม มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆด้วยนะ
ครับ หนังอาจจะไม่กรอบขนาดนั้นแต่ยังกรอบอยู่
อืม
กรอบแบบบางๆ
แต่ว่า
ตอนนี้มันเป็นอบ
เนื้อมันฉ่ำมาก
แต่หมูมีรสชาติแล้วนะแบบว่าไม่จิ้มก็มีรสชาติแล้วนะครับผม
คือเครื่องเทศเขาเข้าเนื้อ
ครับ
อันนี้ก็คือจะมากินที่พัทยาก็มากินที่นี่ได้เลยเป็นหมูหันแบบสเปน
ครับพี่
ของใหม่ของใหม่
พร้อมเสิร์ฟแล้วที่นี่เลย Castello di Bellagio
ใช้ ใช้มีดแรกว่าใช้มือเรียกง่ายๆปราสาทเนื้อ
ร้ายกาจ ปราสาทเนื้อ
ปราสาทแห่งเนื้อ
ตอนนี้เป็นปราสาทหมูหันนะที่หม่อมเขาเทคโอเวอร์มาแล้วนะฮะ
นะครับปราสาทเนื้อ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
เขามาร่วมกันทำเออ
อ๋อร่วมร่วมมาทำ
ผมลองจิ้มแจ่ว
เพราะเจ้าของร้านที่นี่เขาก็ชอบเรา
เฮ้ยนี่หอม
เราก็ชอบเนื้อเขา
อันนี้หอม
อร่อยมากอร่อยจริงพี่เอามาตัวเดียวเองเหรอ
เอานี่ครึ่งตัวที่นี่เสิร์ฟครึ่งตัว
อ๋อเสิร์ฟพี่ครึ่งตัว
ตัวครึ่งตัวครึ่งตัวพอกินเหมือนสเต็กอ่ะ
คนอื่นพอแต่ผมไม่พอดิพี่
งั้นผมหนีดีกว่าว่ะให้นักกินดีกว่าผมอิ่มแล้วนะไม่ไหวแล้ว
ไม่เดี๋ยวเรามีแบบ ของตามใจปรารถนามาอีกเพิ่มอยู่พี่ผมสั่งไปเพิ่มให้แล้วเมื่อกี้
เอาเอาเลยเอาเลยเอาคนเดียวเลยไม่ไหวเอาเลย
ใช่ใช่เอามากินด้วยกันพี่
เอาให้กูเจ๊งเลยใช่ไหม
เอาไหนๆก็มาแล้วพี่เอาหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
คืออันนี้คือขานะคือล็อกกระดูกก็ได้อย่างนี้นะหอมขาอันไหนอันไหนเราสูตรน้ำจิ้มอ่ะ
ใช่ แต่นะ
แล้วแต่ละ
จริงง่ายแล้วแต่ชอบ
นี่อันนี้อันนี้ก็ดีนะ
อันนี้หอมมากจิ้มไปแล้วผมว่าต้องจิ้มผสมกันว่ะ
ไม่แปลก
หนึ่งสองสาม
นี่นี่นี่ไปเลย
หก
อ๋อมึงผสมอย่างนี้แล้ว
เนี่ย
อร่อยนะมันหอมอ่ะ
อ่าอ่า
เฮ้ยโห
น้ำจิ้มก็ดีซอสก็ดีด้วย
เนี่ย อืม คากิเมื่อกี้นี้พี่
อืม
อารมณ์เหมือนตีนไก่อ่ะ
เนี่ย
<laughs> มีความเปื่อย เคี้ยวได้เลย
ชิ้นเกรงใจครับ
เขาพี่ขอหางได้ไหม
ได้พี่ลาลองลอง
ขอหางหางหมูหางหมู
อันนี้จะเป็นทั้งขาทั้งน่องเลยเห็นไหม
ดูดิคุณผู้ชมเหมือนอะไร
แน่นเนื้อจะเยอะ
เหมือนไหม
มาเลย
ไก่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 ย่าง
เออไก่ย่าง
หมูสเปนเนี่ยเขาจะกินแบบเนื้อเยอะ
โอ้เนื้อเยอะ
เนื้อเห็นไหมจะเนื้อเยอะเขาจะไม่ได้เน้นหนังกรอบ
หนังมันจะบางๆคุณผู้ชมผมให้ดูเนี่ยเนี่ยบางๆแต่ว่ากรอบนะ
ยุโรปใช่
จริง
เนี่ยกรอบนะ อืม
เนี่ยนะเนื้อเนื้อน่อง
นุ่มมากข้าวเหนียวสุดๆมีข้าวเหนียวพี่เอาข้าวเหนียวมาจิ้มกินอะไรเงี้ย
ดูร้านเขา
ดูดิดูดิ
ดูนะ
มึงขอขนมปังสิ
เออมีเหรอพี่มี
เออ อ๋อเขาต้องมีขนมปังร้านอย่างเงี้ย
เออใช่ ใช่
เนื้อเทียม
ขอข้าวเหนียว
อืม
พี่กินกระเทียมเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยอร่อย
ขอลองดิ
เฮ้ยเอาดิกระเทียมนี่กระเทียมอบเนยพี่
ใช่
ดูนะคุณผู้ชม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลือกมึงก็แดกเหรอ
อืม <laughs>
โอ้ อันนี้นี่ของแบงค์
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้ผักกับมันจะเหมือนแบบกินกระถินนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้นี่มันรสแมรี่
กินเลย
เอ้ากินไม่ได้พี่พี่แบงค์บอกผักกระถิน
ไม่ปกติ
อันนี้เขาไว้เติมกลิ่นไม่ได้มากินสดอย่างนี้
อ๋อต้องกิน
เอาปกติเห็นในเครื่องเคียงอ่ะที่เขาเสิร์ฟมาพี่มันต้องกินคู่กันไง
โอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กระถินไม่ได้หอยนางรม
ไม่ใช่
โอ้โหตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ผมก็จริงๆผมเข้าใจตลอดว่าของทุกอย่างที่อยู่ในจานที่เชฟเอามาให้อ่ะก็คือมันต้องกินคู่กันทุกอย่าง
ก็รู้กินได้
อืม
อ่ะฮะ
แต่ว่าบางอย่างเนี่ยเขาไว้ประดับตกแต่งเพื่อความสวยงาม
อ๋อ โอเค
พี่พูดแบบนี้พี่กินเสียงเขาเหรอ
เออ
อยากไปต่างประเทศนะไม่ต้องไปที่ไหนไกลครับผม
เออ
มาพัทยาใช่
พัทยา
พัทยา
ดิ
แคสเทโลดิเปลาจิโอเอ๊ะ ฮะ งอม ที่ผมกินเหลือห่อเลย
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
อิ่ม โคตรอิ่มอ่ะอันเนี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เขาบอกว่าที่นี่ น้ำไม่ไหลนะ
เอาพี่
ทำไมพี่
ทำไม
เพราะล้างมือไม่ได้นะเพราะต้องต้องดูดนิ้วเอานะ
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวผมเช็ดเช็ดเสื้อเอาพี่ไม่
ไม่เป็นไรสบายสบาย
เสื้อเสื้อนะ
เป็นไรครับ
นี่ไงโคมฟงโคมไฟเยอะแยะ
ใช่ครับผม
เฮ้ย
เช็ดได้
อันเท่าไหร่วะ จะไปใช้เขายังไงเนี่ยถอดซักยังไงวะเนี่ยเอาหมูหันของแบงกี้มาหน่อยเจ๊เจ๊พิมพ์มาแบงกี้นี่
อ่า
อิ่มแล้วพี่
เอาเนี่ยเขาไปสับมาให้ด้วยเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
อืมครับ
เฮ้ยผมว่าผมกินแหว่งไปแล้วนะทำไมมันยังเหลือเหมือนเดิม
กินด้วยกันพี่กินด้วยกัน
นี่แหละ นี่แหละของแบงกี้
เนื้อ
จริงเหรอเฮ้ยแต่มันกรอบอยู่ป่ะลองชิมไหม
เอาลองชิมเลย
โอ้โห นี่ขนาดผ่านไปสองชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรกรอบ
โอ้โหเกินไปประทับใจทุกครั้ง
คนละแนวคนละแนวนะมันจะคนละ
ที่ได้กิน คนละแนวครับพี่ใช่
เฮ้ยฟังเสียงโคตรกรอบ
อันนั้นเลยพี่อันนั้นเลย
เอาของใครตัวนี้ของใครเอาของแนทเอามามาเอาแนทมา
เอา เอาพี่ อ๋อครับผม มาครับผม โอ้ย
อ่า แดกไม่เกรงใจประชาชน เอาไหนว่าอิ่มอ่ะ
แม่กินส้มแล้วติดลม
เนี่ยที่ลมพี่ อืม
โอ้ตายแล้ว โอ้ไปดีกว่าแบงกี้
เอาพี่
ไป
ไปละ
เอาแน็ก
เอาพี่
เอาละ
ต่อแล้วแล้วกันนะ
ได้พี่ได้
ไปแล้วเว้ย
ขอบคุณครับพี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ครับเจอกันพี่
ไปไปแล้วเอาไป
พี่หอมด้วย
เออเดี๋ยวห่อให้ไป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 
ไม่ไหวแล้ว
ไปคุณผู้ชมตอนนี้ทุกคนไปหมดแล้วนะครับทุกคนทิ้งผมไปแล้วนะครับเขาอิ่มแล้วแต่ผมยังไม่อิ่มนะผมขอต่ออีกนิดนึงไหนๆก็มานะคุณผู้ชม กินข้างนอกเมื่อกี้ว่าฟินแล้วเข้ามาในนี้ฟินกว่า อากาศเย็น <laughs> แอร์เย็นครับผม หมูหันผมอร่อยจริงครับคุณผู้ชมผมชอบมาก เสียดายพี่เต๋เขาไม่ทำบุฟเฟ่ต์ถ้าเขาทำนะแบบมันนะผมอยากไปกินบ่อยๆนะครับคุณผู้ชม ผมโคตรดีอะ เป็นเมนูที่แบบว่าผมกินยังไงก็ไม่เบื่อ จริงนะคือถ้า พี่เสกเขาให้ผมกินเยอะๆผมกินได้จริงนะอร่อยมันอร่อยมากคุณผู้ชม สองชิ้นไป แล้วเขาไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย
ไปหมดแล้ว
ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว
อ้าวแล้วเขากลับแล้วอยู่ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะ
อ้าว เราอยู่นานไม่ได้ที่เนี่ย
เอางี้เลยเหรอ
กลัวไปทำข้าวของเขาแตกนะ เดี๋ยวไปกินที่บ้าน
เอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลยตามผู้ชมกลับดีกว่าไปข้างนอกไปข้างนอกไป มาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมไปขอขอเขาอีกกล่องนึงอ่ะแบบ เดลิเวอรี่ อ่ะเออผมผมจะขอเขากลับบ้าน เออ เฮ้ยให้ให้แหละพี่เสกครับพี่เย่นึกว่าพี่กลับไปแล้ว
ทำไมครับ
ทำไมพี่หิ้วอะไรกันอ่ะ
อันนี้ให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้าครับ
ผมขอกล่องนึงกลับบ้านด้วยได้ไหมครับ
แดกที่นี่ยังไม่พอเหรอฮะ
ได้ไหมพี่
โอ้โหบางทีเขาบอกว่าถ้าเจอคนหน้าด้านนี่ต้องทำไงวะ
ต้องไงอ่ะ
ต้องด้านกว่า
ต้องด้านกว่าพี่ก็ให้เขาดิ
เฮ้ยให้ให้เขาไหม
เอาเลยพี่ให้มาเลยให้มาเลย
ให้บางที
ขอขอตัวหนึ่งขอขอตัวหนึ่ง
เอาเอาด้วยเหรอ
เอาด้วยเอาด้วย เอาไปฝากเอาฝากลูกฝากเมีย
ใช่ไหมพี่ เออนี่นี่
ไม่ได้กินเอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือแดกที่นี่ไม่พอใช่ไหม
นะพี่
ใช่พี่คือผมอยากเอาไปบอกต่อ
ใช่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 
อ่าว่าของดีแพ็กเกจเขาสวยเนี่ยคุณผู้ชมอู้สวยมากเลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหเนี่ยตามใจปรารถนานะครับลิงก์แฟนเพจนะครับผมจะแปะไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ
เอาไปฝากน้องยอดหน่อย
ตรงนี้เลยนะครับผมก็
น้องยอดดูคือดูแล้วบ่น
ไปสั่งได้นะคุณผู้ชม
รอบที่แล้วผมมาน้องยอดด่าเลยนะ
ดีดีดี
มันไม่ไม่ฝากเขาไป
หูเนาะพี่เนาะได้กินอร่อย
สุดยอด
เออ
ตัวไหนนะตัวไหน
สามพันห้าพี่
โอ้นี่กินไปกี่ตัวแล้ว
อ่าพี่ สามสี่ตัว
เอากี่ตัว
เอากลับบ้านด้วย
ใช่พี่
ขอบคุณมากครับผม
นี่ด้วยเหรอ
ด้วยครับผมมาครับผมมาครับพี่
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากยังไงถ้าพี่เรียกอีกเต็มที่นะพี่ผม
ไม่พี่
อ๋อไม่ไม่ไม่เคยชวนเลยครับไม่เคยชวนเลยครับ
เรียกได้เรียกได้พี่ พี่
ไม่รอบหน้าเอารถไปจอดบ้านเลย
เอารถจอดบ้าน
พี่เอารถไปจอดบ้านนั้นเลย
เอาเอาเลยนะ
ไม่เคยชวน
เอางั้นเลยพี่
ยินดีพี่ยินดีครับ
โอ้ตายแล้ว
ไปเลยพี่ไปแล้วพี่
โอเค มาแล้วครับผมไป
ไปแล้วคุณผู้ชม
เฮ้ยฮอมาแล้ว
เจอกันเทปหน้าครับผม
โอเคพี่
สวัสดีครับผม
เฮ้ยรถรถรถรออยู่
พี่เสกสวัสดีนะพี่
รถขึ้นไปแล้วเร็ว
ไปแล้วพี่
เร็วรถรอรถรออยู่ไป
โอ้โห รถรอรถรอเอ้าไม่รอแล้วพี่ไปแล้ว ต้องโทรหาพี่เสกก่อนคุณผู้ชม พี่เสกไม่รับสายกูอ่ะ พี่เสกก็ไม่รับสายผมอะครับคุณผู้ชม
เอาเพี้ยงหัวดีกว่าหัวใครหัวใคร
โยนไหมพี่ เอาหัวพี่แบงค์หัวพี่แบงค์
ไม่หัวใครหัวใครดิ
หัวพี่แบงค์หัวพี่แบงค์
หัวนั้นดีกว่า
ตีหัวดีกว่า
พี่แบงค์
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ย
จริง
เอาเหรอกินแบบนั้นกินอย่างนี้กินแบบนั้นอะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ร้านร้านร้านเขาร้านเขา
ให้เกียรติร้านหน่อย
เออให้กินร้านเขา ไปกินนะ เดี๋ยวมึงจะไม่ได้กินนะ